สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามเช้าครับเช้านี้เราก็อยู่กันที่กองผสมนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมมายังหมายนี้นะครับได้ข่าวว่ามีเห็ดขึ้นแล้วนะครับบริเวณแถวนี้นะครับก็เป็นป่าใหญ่นะครับเราไม่รู้ว่าจะขึ้นตรงไหนเหมือนกันนะครับก็ เมื่อวานมีคนแจ้งข่าวว่าเห็ดขึ้นนะครับวันนี้เราก็มาแต่เช้านะครับ มายังจุดเดิมแล้วก่อนนะครับจุดที่ผมเคยมาหาเห็ด เมื่อปีที่แล้วนะครับ ว่ามันจะมีขึ้นหรือเปล่า แต่ว่ามาถึง มีรอยขุดคุยนะครับน่าจะเป็นบริเวณนี้แหละครับผมออกบ้านมาตั้งแต่ตี 5นะครับเอาไฟมาด้วยนะครับกะว่าเดี๋ยวมาส่องหานะครับปรากฏว่ามาถึงสว่างแล้ว <laughs> แต่ก็ที่มืดๆก็ต้องเอาไฟส่องนะโอเคก็หาเห็ดมันจะต้องใช้ไฟสีขาวนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไฟเข้าไปด้วยกันแล้วก็ผมจะไม่ถ่ายเวลาเดินไปแล้วกันนะแต่ภาพมันกระตุกเพราะมันยังไม่สว่างดีนะครับเดี๋ยวเจอตรงไหนแล้วค่อยถ่ายแล้วกันนะ โอเคไปลุยละก็สว่างคาตาแล้วผมขับรถเข้ามายันข้างในยันตีนเขาแล้วก็ยังไม่เห็นแววเลยครับดินมันแห้งและแข็งมากนะครับแต่เมื่อกี้ก็เจอกลุ่มคนเข้ามา3คนก็บอกว่ามันขึ้นได้ครับมีคนหาได้ไป วันละโล2โลนะครับ3วันแล้วนะครับผม ก็ผมกลับกลายเป็นว่า <laughs> มาหาอันนี้ดีกว่า <laughs> หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ลวกนะครับผม ซึ่งก็แปลกดีครับช่วงนี้ครับฝนไม่ตกก็เลยไม่มีใครเข้ามาแล้วมั้งครับ <laughs> บินเบิร์นหมดเลยครับ บินครับเขาเรียกหน่อไม้บินนะครับก็มันจะกำลังจะบินขึ้นไปข้างบนครับเนี่ย 5-6 หน่อนะครับขึ้นไปหมดแล้วครับก็หน่อที่ใช้ได้ก็ยังพอมีอยู่นะครับผมก็หาได้เรื่อยๆนะครับก็ตรงนี้เยอะเลยครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ได้เตรียมกระสอบมาครับ เวลาเราเตรียมมาแล้วไม่ค่อยได้ครับเราก็เลยมาตัวเปล่าครับวันนี้โอเคเดี๋ยวผมก็หาเห็ดหาหน่อไม้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พยายามเดินไปใส่ตะกร้าหน้ารถไปเรื่อยๆเฮ้ยเหนื่อยปีนเข้าปีนไปปีนมาตอนนี้ก็ได้ หลายหน่อแล้ว <laughs> หน่อไม้นะครับผม ต้องเดินกลับไปเอารถมาขยับมาเรื่อยๆนะครับผมในที่สุดผมก็มาเจอจนได้ครับไอ้นี่ละมั้งที่เขาเจอกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้หรือเปล่าครับ แนวแนว <laughs> ดอกเดียวครับผมโอ้เดขึ้นมาดอกเดียวให้ตายสิ อันนี้ครับเห็ดโคลนชัดๆนะครับผม ดอกเบลอเลยนะครับโอ้โหเท่าฝ่ามือนะครับผมนี่มีตัวอะไรกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าช่วยได้ครับมาหาเห็ดครับหาหน่อไม้ไปนะครับตรงนี้ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆมันก็น่าเจออีกนะครับ เอาละดอกเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ก็ปกตินะครับ ก็จะใช้ ไม้ไผ่นะ ขุดนะครับมันจะทำให้รากไม่เสียนะครับแต่ถ้าเราใช้เหล็กขุดนะครับก็ขุดไม่ต้องลึกก็มันก็มีค่าเท่ากันนะ โอเค นี่ครับผมของแท้แน่นอนครับดูโคนครับดูโคนนี่เห็ดโคนครับ <laughs> เขาได้เราก็ต้องได้แต่เราได้บานๆว่ะ เขาได้กันตุ่มๆเพิ่งเจอดอกเดียวด้วยทำไมไม่ขึ้นเยอะๆก็งงอยู่ เดี๋ยวเผื่อจะฟุกอีก ของแท้แน่นอน โอ้ยเดินจนหมดป่า <laughs> กลับมาที่เดิมก็ที่เราทราบดีกว่านะครับหาไม้ลวกตอนนี้คนก็เก็บไปหมดแล้ว ก็ได้เต็มตะกร้านะไม้ลวกผมนะครับกับหนมดอกเห็ดดอกหนึ่งแต่ว่าผมว่าผมเจอเห็ดชนิดนี้ครับผมน่าจะเป็นเห็ดลวกนะเพราะผมดูใน Google แล้ว น่าจะกินได้นะครับผมนี่เป็นกองเลยมีทุกกอเลยนะครับหนู ก็โอเควันนี้ไม่ได้เห็ดโคนเอาเห็ดลวกก็ได้ครับผมนี่เก็บง่ายด้วย นี่ตุ่มเตาอย่างนี้นะครับ ซึ่งกลิ่นมันน่าจะใช่แหละเพราะมันขึ้นจากกอลวกนะครับไม้ลวกนะครับเนี่ยมันบานที่เขาไปดองใช่ไหม ที่เขาไปทำเห็ดเปรี้ยวอ่ะ น่าจะประมาณนั้นนะผมขอเก็บเห็ดนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าดูสภาพแล้วน่าจะไม่ได้เลย <laughs> น่าจะเห็ดลวกนี่เต็มกอเลยครับผมรอบกอเลยมีหลายกอด้วยนะครับไม่มีใครเก็บ กระจอกมากเลยไม่มีคนกิน <laughs> โอเคครับก็เดินเข้าไปหาถุงขยะก็ได้มาประมาณนี้ครับเห็ด มีอยู่ 2-3 กอแค่นั้นนึกว่าเยอะนะครับก็ถือว่าได้อยู่ได้กินนะครับก็บริเวณนี้ที่ผมมาจอดตอนแรกนะครับมีคนขุดเยอะแยะหมดเลยนะครับผมแสดงว่าที่เขาได้ก็ได้ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ตอนที่ผมออกมานะครับส่วนทางกับกลุ่มคนอีก3คนครับซึ่งก็เข้าไปพร้อมผมแล้วแต่ผมเลยเข้าไปที่เข่าเลยนะครับ ปรากฏว่าเห็ดมันขึ้นอยู่ข้างทางครับเขาได้เป็นโลครับดอกตุ่มๆมันไม่ได้ถ่ายมาให้ดูขอโทษทีนะครับก็ดอกเท่านิ้วก้อยเนี่ยแต่ว่า หัวมันเป็นดอกเล็กๆแต่ว่ามันเพิ่งขึ้นอ่ะหัวเล็กก็ติดเดียวนะครับเป็นเห็ดที่กรอบครับเห็ดหัวดำอ่ะ นะครับผมได้มานี่เป็นเหมือนเห็ดน้ำนั่นแหละดอกเดียวนี่ครับผมแล้วก็หน่อไม้ครับอันนี้ก็พอหาอยู่หากินได้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเหนื่อยละ ได้ไม่ได้ย่างก็เอาย่างเห็ดโคน1ดอกเห็ดอันนี้เห็ดไผ่ใช่แน่นอนครับเพราะเมื่อกี้มีคนเข้ามาอีกคนครับก็ข่าวเพิ่งเริ่มกระจายไปนะครับคนก็เข้ามากันเรื่อยๆมาหากันครับคนที่มีความอดทนก็จะได้ครับมืออาชีพเขาก็จะได้กันก็หากันในดินแตกๆเลยนะครับผม หาไม่เจอ <laughs> หมดความสามารถอ่ะได้แค่นี้แหละครับผมก็หาอยู่หากินครับหาของป่าครับเช้านี้นะครับผม